เฮ้ย
โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม บอกเพื่อนก่อนหนึ่ง บอกไม่ทันแล้ววะ <laughs> วันนี้ก็อยู่ผม nonnea นะครับ วันนี้มาเล่นเป็น Swiftblade Normal นะ โคนอสตัวเดียว มันฆ่ายากอะเตยโคนอสแต่เมื่อกี้ผมฆ่าในบ้านไปตัวแล้วโกลเด้นมันแบบมันเล้าหลือเล้าหลือในป้อมไง
เฮ้ยเดี๋ยวดึงคลิปก่อนนะ
แต่ เออดึงคลิปเลยเราดึงคลิปรัวๆเลย normal stack ดึงก็ได้นะได้มีเวล แล้วเดี๋ยวจะ stack ไว้ให้พี่ก็ได้ในป่าเยอะๆเลยก็ได้ ไม่ต้องอะไรมากก็ได้แค่อุ้ยตีตี skill สามแค่ตรงนั้นอย่างเดียว โดดมาเดโคนอสอืมไม่โดด
โกลเด้นกำลังมา
มันหายอ่ะ
มันกำลังมาบนเนี่ย
อืม ผมเล่น normal Swiftblade ก็เดี๋ยวออกเป็นขวานกระจายก่อนแหละ ไม่ได้ไม่ได้
ต่อต่อเฉยๆ โอ้ยกลางโน้น
โกลเด้นเขาเป็นโลมไงเขาวิ่งรัวๆ คนน้องมันก็พอมีเวลอยู่แล้ว มันฆ่าไม่ได้นะเพื่อนโคนอนเนี่ย อืมขี้หน้าไปที แต่ผมจะออกเป็นโกดมาร์ก่อนนะเพื่อนก่อนจะขึ้นในไลท์ทูบอะ เอาโกดมาร์มาก่อนได้มี damage ได้แบบปั่นกดโกดมาร์วิ่งทันหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเล่นเท้าแดงแล้วฝืนขวางกระจายไปเลยมันจะไอ้นี่ไป มันจะมองมันจะกากไปเลยอะ ถึงได้ของเร็วขวานกระจายชิ้นแรกก็จริงแต่มันไม่มีรองเท้ามันก็ ไม่รู้ดิไม่มี damage damage ต้นเกมมันคือโกดมาร์สตรีมบูทอะไรเงี้ยคือรองเท้า ไม่ต้องไปดองตัง
อ้าว
คนน้อมอยู่แถวนั้นนะเตยระวัง
ไม่คุณเอาไปกลับ
อ้าวมันว้าไปอ่ะ
ใช่
เดือดเหลือเกิน อ๋อมีนี่พี่คิวได้มีพี่คิวได้เลนเลนนี้เลนเดียวใช่ไหมเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
มาพอดีเลย
<laughs> แอคเป็นไงบ้างก็ตัดคลิปตัดคลิปรอไปศูนย์สามแล้ว แล้วก็ไม่เข้าป่าด้วยนะ
อืม เอา
เจ็บไม่จำ แครี่เขาเป็นใครวะกาดีเหรอ เออ
เฮ้ยมาไงอ่ะ
ไม่รู้
ตัวปลอมเนี่ย
ตัวจริง เอามันไปป่วนมันโดดออกได้ไง ไม่ติดตันด้วย กลางเราใครวะฟินเหรอ อ๋อเจลา แล้วเจลากลางมันจะไปได้อะไรวะ ยังไงดีวะเตยเกมนี้ พี่จะแบกได้ไหม
อยากรู้ หนูว่าได้นะแต่ว่า
ได้นะ <laughs>
<laughs> ก็ได้แหละ
มันถ้าพี่ยังได้ฟาร์มมันก็ได้นะ แต่เขาอาจจะแบบ ถ้าเขาเอือยกับข้างล่างเลยอื่นแล้วเขาต้องมาหาข้างบนบ้าง
โจมตี
เฮ้ยเดี๋ยวโบดึงคีบไปแล้ว
เราดีกว่า ดูที่ทีมเราดีกว่า
เฮ้ยคนน็อตโดดแล้วโดดมาด้วยวะดุเหลือเกิน เดโบมันจะล่อหน้าพี่วะเตย
จะรอดมันไหมล่ะ
แต่พี่มีอันตินะแต่ต้องเอาคีบออกก่อนอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะล่อชิบแล้ว พี่ว่ามันเข้าไปหาเตยแน่เดโวอะ ไม่ก็รอดึงพี่อยู่นี่แหละ
เตรียมหลบเลย
ไม่ทันไหมในคลิปไม่ทัน นะมาแล้ว
เฮ้ย
ได้ได้
จบจบ
เอาคนน็อตดีกว่าเออเออเฮ้ยมันมีกัดว่ะไม่เอาละ
ระวัง
มีตัวซับ
เรียบร้อยมันจะดึงพี่ไปวะ คลิปบังให้หน่อย โอ้โหเต็มหน้า
แม่นซะด้วย
ไม่น่ารอด คลิปตีคลิปตี ไม่ทัน ก้นมาร์ยังมาไม่ไม่ถึง แต่เดโวเจ็บอะเออฟินได้ ได้ปะเอาไม่มีซูมมาเตยวิ่งมานี่กำแพงเออสวย เออได้อยู่ คนน็อตโดดแล้ว
เอาไม่ได้หรอก
ต้องเอาโกลเด้นอะ โกลเด้นในสตรีมบูทว่ะ เฮ้ยโกลเด้นห้าหนึ่งอะเพิ่งยังเห็นนะเนี่ย
เออมาคิวกลางคิวล่างอะ
อืม
มาถึงมันก็เฟิร์สเลยอะ
คนน็อตมันมีครอบ
โจมตี
ฆ่ายังไงถามเลย
หนูไม่มีรองเท้าอะ
แม่มันฆ่ายากแต่ตัวเนี้ยโกลเด้นมันยังอยู่หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้เนี่ยบนต้นไม้อะ ตรงนี้จะแตกกันปะ
แตกไว้
มีกำแพงไหม
ไม่อะดีอยู่
จะปั่นแต่โอ้โห คลิปเยอะด้วยว่ะ มันก็ฟาร์มได้อยู่แหละแต่มันเจ็บ
จะฟังไหมอ่ะ
อืมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง คลิปนี้หมดก่อน สภาพฟินโดนยิงเดินโดนดึงดิดึงไปสวบ
ไปแล้ว
มามาเราเคลียร์เคลียร์ป่านี่กัน
มา
กำแพงนี้แหละ เจ็บจัดจัด ซื้อไลท์ทูบก่อน มันทำคาถาฟ้าว่ะเตยโกลเด้นวิว
เกมนี้โกลเด้นน่ากลัวนะ
ใช่ บูตตังให้เพื่อนได้ด้วย
ใช่
แล้วมันถ้าเล่นโคเด็กนี่จบเลย ชุดเดียวหายเลี่ยม
เราเตรียมคอน
<laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆไม่แน่ไม่นอนเอ้ยเดโวอยู่นะเฮ้ยเอามันก่อนดีนะ
เราป้อมไหม
มันโกลเด้นมันไม่ปล่อยอ่ะ มันหกว่ะ เป็นโนมอลก็ต้องฟาร์มไปก่อนแหละเพื่อน เรื่อยๆไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงตอนนี้
ไม่ได้เจอไว้ไล่สแต็กคลิปนะ
โอเค ดึงดึงเอาก็ได้นะดึงทันไหมสิบห้าดึงรอบหนึ่งได้อยู่ ติดวาร์ปไว้เอาไว้วาร์ปช่วยกลาง นี่ขนาดนั้นเลยเหรอนะ อ๋อเฮด เลี้ยงคีไม่ได้แล้วต้องดันละ
ป้องกันสิ่งก่อสร้าง
โคนอตลมมิง เตยจะไปช่วยเพื่อนก่อนก็ได้นะเดี๋ยวพี่ค่อยว้าตามไปทีหลัง ขอบแล้วอ่ะ พี่ยังไม่ได้วาร์ป มาดิมาดิ
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
หมดไหมมานาหนูอะ
เอาให้ตายได้ไหมเออ ป้อมแตกว่ะ ป้อมแตก เมื่อกี้ได้ไปตวง ถือว่าดีเพื่อน แต่เสียป้อม skill Swift มันก็ basic นะเพื่อน ปั่น ปั่น อ่า บล็อก skill skill สองบล็อก skill แล้วก็จะสุ่มดาวกระจายออก กดใช้ก็คือบล็อกได้สูงสุดสี่ครั้งนะ skill สามก็ตีคิ ulti ก็สับนั่นแหละ คาถาฟ้าก็ skill สอง พอมันดาวกระจายไปอ่ะ เราสามารถ warp ไปตรงนั้นได้ warp ไปตัวที่มันดาวกระจายใส่ไป เดโวอยู่นู่น พี่ว่าเดโวทำ blink นะ พี่ปั่นนะ
ไปไล่สแต็กดีกว่า
ไปไปไป อ้าวใครหลุดโกลเด้น เน็ตกระตุกหรือยังไง
ดีเลยอย่างเงี้ยหลุดออกไปเลยนะ
<laughs> normal มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเลยแต่ได้เล่นบ้างไหม normal
ไม่ค่อยเล่นอ่ะ
มันจะแบบเอื่อยๆฟาร์ม
หนูไม่ชอบอ่ะ
ๆอืม พี่ก็ไม่ใช่แนวพี่หรอก แต่ก็แบบทำทำบ้าง มันก็มีคนที่ชอบอยู่ แบบชอบดูอะโอ้ ข้างล่างขนาดนั้นเลย warp ซ้อนก็ได้นะเตย ถ้า warp ได้
ไม่ ดีดี ตีป้อมดีกว่าเรา
อืม
เดี๋ยวพี่รับป้อมเลย
แม่แชร์ให้เพื่อนดีกว่า
เอาจะได้รวยๆไง
เอาให้เพื่อนดีกว่า มันจนกันหมดอะ ผมพี่ว่าแชร์ไม่ได้แล้ววะ
สวยอยู่แหละ
บล็อกป้อมมาอยู่เอ้ย
อุ้ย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 
เดินแทบไม่ออกเลยอะ กลับบ้านนะพี่อะ
โอเค
สองเรามันบล็อกป้อมได้นะเพื่อน จริงๆเอาสองนำสามก็ได้นะ patch เนี้ย patch ปัจจุบันเนี่ย skill สองมีประโยชน์มาก เอาไว้กดมันดีอะต้นเกมอะ เราขี้ไม่ได้แรงอยู่แล้วอะต้นเกมอะ พี่จะได้ขวานกระจายแล้ว เปลี่ยนโลกแน่ได้ขวานกระจายเนี่ย
เนโว โอ้โห ดงจะสวยเลย
ได้ขวานแล้ว
อุ้ยทีเดียวเองอ่ะ อุ้ยอุ้ย หืมเก่าค่าเดียวได้
Defend your buildings, damn it! The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
น่าจะมาแล้วเสียงน่าจะดีแล้วเพื่อนๆถ้าเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผม เสียงมันมีปัญหาอยู่ๆไมค์มันเงียบไปเลยแบบพูดไม่ได้ยินอะไม่รู้ด้วยว่าตั้งแต่ตอนไหนอะ แต่ก่อนหน้านั้นก็ตั้งแต่ที่ปรับไมค์มาก็ไม่ได้มีอะไรผมก็ฟาร์มอย่างเดียว นี่น่าจะปกติแล้ว ได้เรื่องซื้อไมค์ใหม่อีกแล้ว ทำอะไรก่อนดีวะ เฮ้ยกาดีขวางกระจายวะต้องแยกล่างวะพี่อะ
ทีมไหวอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆนั่นไง
เดี๋ยวมาเคลียร์แล้ว
เอาดิเตยเอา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 
I'm just getting started.
ก็ว่าอะไรแวบ
ใส่ก่อนเลยนะ
ๆมีหวาดปะอยู่ๆมาจัดเต็มขนาดนั้น
น้องแก้ว เอ้ยหวาดส้มมันไปไหนหมดอ่ะ
โดนแก้หรือเปล่า
ไม่อ่ะ ตั้งแต่เล่นมานี่ซื้อไปสองอัน
นั่นน่ะอยู่ล่างสองอัน อยู่ในตัวใครปะวะไม่มีนี่วะ ฟินรอดปะวะน่ะฟัก พี เค ว่ะ เดโวก็ พี เค นะเตยระวังนะ พี่เนี่ยต้องระวัง
ผมกลับไปเติมเลือดเติมมานาวเดี๋ยว
มันมาทำพี่แน่มาฆ่าพี่แน่เลยเนี่ย
ถอยโลด
มันต้องฟาร์มมันต้องฟาร์มไปก่อนฟักอะไรวะ เห็นมันจอเกาะอ๋อแหนมแหนม โคนอสเอลเดอร์
Double damage.
พี่นนท์
ฮะ
นี่ไม้หายอีกแล้ว
ไม่พี่ไม่ได้พูดแล้วเนี่ย กำลังวิ่งไปหาเจลามันเนี่ย โอ้โหครอบเลยเหรอวะ
The juice is loose.
เฮ้ยแอคจะเข้าอ่ะ มา มากำลังเดินดู เอาใครอะเพื่อนโคนอนไหมหรือไง
อะไรของเขาวะเฮ้ย
กำลังตาม
พี่พี่
มันจะเอาพี่อ่ะ
สวย
อุ๊ย ไม่รอดว่ะ
เฮ้ยหนูหวดก่อนไม่ได้
<laughs> ต้องถอยฟินกำลังมา ช่วยได้อยู่ รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว คือตอนนี้เสียงปกติ
ปกติแล้ว
เดี๋ยวปรับก่อน ซื้อการ์ดจอหรือซื้อไมค์ก่อนดีวะเนี่ย เพราะพี่ดูคลิปตัวเองอะบางทีพี่ก็เออได้ยิน เอาเถอะมันก็ไม่ใช่ไมค์แบบไอ้นี่มาก เราใช้มานานแล้ว ต้องได้เรื่องเปลี่ยนแล้วแหละ กี้เห็นเดโว
เฮ้ยโหดปะครับ
โคนอส พุซูมก็ตายแล้วน่ะ
คนนอนไม่ค่อยดุเอ้ยมันเอาเตยอ่ะ
พี่กำลังไป ขึ้นใครได้ขึ้นก่อน โอ้โดนครอบเลยวะ
อืม
เอากาดีแล้วเพื่อน
Nemesis.
Take two, give nothing back.
ผมไม่มีอันตีอ่ะ
ถอยไป
ไม่ได้วะ
ถอยถอยยาวๆเลย
ได้ยินเสียงโกลเด้นกระโดด
Defend your buildings, damn it!
พี่ไม่มีอันตีหรอก ใช้เดโวไปแล้ว จัดโปรโมชั่นให้ไปแล้ว ฟาร์มต่อ
ก็เจ็บอยู่นะ
ฮะ
เดโวบอกก็เจ็บอยู่นะ
อืม
แตกเลย
โกลเด้นทำนู กันใครวะ อ๋อที่แรกที่ออกชิ้นพันสองนึกว่าออกนะฟ้าอาจจะแบบคิดว่าหนูเมื่อก่อนเปล่าหนูเมื่อก่อนมันต้องใช้ไอชิ้นไอพันสองอะนะ ไอชิ้นสีเขียวอะ มันจะมาฆ่าพี่วะวะ เออเดี๋ยวพี่สิบเจ็ดอยู่อะไม่ได้น่าเกลียดอะ ความหวังหมู่บ้านเลยเนี่ย
สู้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 ดูแอคดิ แล้วหนึ่งเจ็ด
<laughs> พี่อยู่บน ดันบนก่อน ตายไปวะนาเจลา
มาขโมยคลิปพี่หมดเลย
โกลเด้นโดดมาแล้ว ตาย ไม่ต้องอันติให้เปลือง ว่าผมทำเกณฑ์
ป้อมแตกเฮ้ย
ต้องสวน
เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
สวนอยู่
Just getting started.
อย่าเข้าคลิปเออต้องโอ้โหมันเข้าคลิป
เรียบร้อย
กลับไปเข้าคลิป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าพี่ไม่ตาย มีคนว้ามาใครวะว้าบินวอล์กด้วย ใครวะว้าบินวอล์กใครได้รูบินวอล์กวะวะ ว้าแบบมองไม่เห็น มันจะมีคนมากลางไหมเตยเตยจะล่วงแล้วนี่วะ ไม่ได้ไม่ได้อ๋อเดโว แล้วมันกลับมานะเตยมันวกกลับมาหาพี่ เฮ้ยเดินไปทางนั้น <laughs> เดี๋ยวก็เรียบร้อย
อืมจะไปเอา
มันเดินมาทางเนี้ย หาเกนจูโร่ก่อน
ไม่ไงถ้าสมมติเราไปเอามันก็ได้นะ
เมื่อกี้เตยหมดแล้วไงเตยตกแล้วไงพี่เลยถอยเลยแตกไม่ทันละฟาร์มแม่งเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ผมแลกกับโคนอสแล้วผมมี skill สองแล้วมัน block damage อย่างที่บอกนั่นแหละ เกนจูโร่มาแล้ว เล่น blink ดีไหมเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ตอนตีเข้าคีเนี่ย blink ใส่แม่งเลย
รอเกมขาดก่อนไหม
มันก็ดีนะเป็น item ที่แบบ น่าออกติดไว้นะ Swiftblade สมมติมันตีเข้าคีพี่ blink ตามไปได้ไง ulti มันก็จะไปด้วยเลยอะ
มันถึกนะพี่
มันผลักได้นี่หว่า เออมันจะเอาพี่นะ
นะฮัลโหล
จุกก่อนจุกก่อนจุกซิกแซกก่อน ตีไอ้นี่ไม่เข้าอ่ะ ฟัก
ไปไหน
เออ
เฮ้ยเพื่อนโดน
วิ่งมาแล้ว
Next.
มันยืนให้ใครวะ
Bow before me.
แตกโอ้โห
เรียบร้อย
เกิน
Look,
แต่พี่เนี่ยแตกต่อแน่เลย โอ้ยกดสองทันได้ได้ได้เออ
Attack me again. I dare you. I double dare you.
อะไรครับเนี่ย
I are gonna be real good friends.
ดีก็ดีเตยดูดเลือดให้อะเมื่อกี้เตยดูดเลือดให้พี่เลยรอด นี่โดนสแมกดาวด้วยนะ
ไม่ใช่ เจลาไม่ใช่หรอ
ไม่พี่ได้เตยใช้
อยู่
skill หนึ่งพี่ได้เลือดด้วย เมื่อกี้พี่ได้เลือดจาก skill หนึ่งเตยตอนเตยกดใส่มันอะ ไม่รู้อ่ะ
รับเลย
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ขึ้นได้นะตีป้อมไปสักหน่อยมา เมื่อกี้เตย skill หนึ่งมันยื้อชีวิตให้พี่ได้หน่อยหนึ่งอะแล้วพี่ก็กดสองพอกดสองมันก็ตีพี่ไม่เข้า ประมาณสี่ทีอะ
คุณว่าเจลาอยู่
แล้วเจลาก็มาฮิวทีหลัง
สวยนะเมื่อกี้นะ
เดโบมาแล้วนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาล่ะ
มันเอาเตยปะ
ไม่เป็นไร
พี่ตีปะ
I bet you're starting to like it. You and I are gonna be real good friends. Here comes the conceivable help.
มาดิ
We all saw this coming. Look easy. We all and I are gonna be real. You and I are gonna be real good friends.
ไม่คอนจริงเหรอวะ
A Legion barracks has been destroyed.
ฉี่ขนาดนี้ต้องคอนแล้วเป้า เกมบั๊กด้วย อ่ะใช่ไหมเพื่อนผมเดี๋ยวผมได้คลิปไปแล้วกัน อ่ะ Swiftblade Normal เกมนี้ก็มานี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นใจผมด้วย เจอใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย